<laughs> สวัสดีค่ะคุณกบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณกบแม่ศรีราชาของคุณสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ถล่มทลายแบบพุ่งขาดใจเลยนะ
<laughs> ครับผม
เป็นยังไงเอาไงต่อหุ้นตัวนี้ค่ะ
ก็ณตรงนี้เนี่ยที่ราคา สามสิบห้าบาทห้าสิบ
ค่ะ
นะครับ ดูจาก อี พี เอส ของปีหน้านะครับ ที่ สามบาทเก้าสิบ เนี่ย ก็หมายความว่าเทรดกันที่ พี อี เก้า เท่า
ค่ะ
นะครับ ถ้ามองจากตัวของค่าเฉลี่ย index เอาเป็นของตัวดัชนีบ้านเราก็ได้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เท่านะครับ ในพวกกลุ่มใกล้ๆกันเนี่ยนะผมคิดว่ามันน่าจะเกิน สิบ เท่าขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตรงนี้เองถือถือว่า
ค่ะ
valuation ก็ยังไม่ได้สูงเวอร์เกินไปนักนะครับ หมายความว่ามันก็ก็ยังถูกอยู่
ค่ะ
ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยก็คงจะต้องรอจังหวะในเรื่องของการอ่อนตัวแล้วก็สะสมไปนะครับ เพราะว่าถ้ามองจากไอ้ตัวของกำไรแล้วก็เอ่อ พี อี เอาเป็นว่าแค่สิบเท่านะครับ ผมว่ามันก็ประมาณ สามสิบเก้า บาท
อืม
นะครับโดยประมาณก็คิดว่าน่าจะเป็นกรอบการเคลื่อนไหวนะครับ ที่ที่มองกันในเชิงของตัวมูลค่าพื้นฐานได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็คงจะเป็นหุ้นสำหรับตัวไอ้ตัวของศรีราชาคอนสตรักชั่นนะครับ ที่ขึ้นมาร้อนแรงในช่วงสองสัปดาห์แล้วก็ปันผลฟรีไปนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าหุ้นของศรีราชาคอนสตรักชั่นตรงนี้ยังสามารถใช้เป็นข้อมูลที่คุณวิกิจพูดได้เหรอคะ ถึงแนวทางของตัวรายได้กำไรที่จะเกิดขึ้น
ได้ครับได้ ได้ครับได้กำไรตรงนี้ผมยังไม่ได้ปรับขึ้นเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ที่ อี พี เอส สามบาทเก้าสิบหน้าเอ่อของปีสองพันสิบสามเนี่ยผมคิดว่าควรจะปรับขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าปรับขึ้นมาก็ราคาหุ้นก็น่าจะไปได้มากกว่านี้ แต่ว่ามันเร็วเกินไปผมว่าในช่วงแค่สองอาทิตย์เนี่ยขึ้นมาเยอะมาก
ครับผม
นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการพักฐาน ก็จะเป็นโอกาสที่ดีครับ ถ้าราคาอ่อนตัวลงมาก็คงจะแนะนำในเรื่องของการเข้าซื้อนะครับ เพราะว่า earning upgrade เนี่ยก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้น ปันผลหุ้นตัวนี้ก็น่าจะยังสูงอยู่นะครับเอ่อก็น่าจะทำให้ในเรื่องของตัวราคาหุ้นน่าจะมีโอกาส หรือว่ามีอัพไซด์ที่จะไปได้ต่อ
อื
อืมครับ
ม
นะครับก็เป็นว่าอ่อนตัวสะสมไปละกัน
ทีนี้มี มีข้อสงสัยนิดนึงว่าถ้าเกิดปัจจัยทางพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ดีสักขนาดเนี้ยทำไมราคา
ครับ
ไอ พี โอ มาถึงต่ำต่ำจังเลยอะครับ
ที่สิบห้าบาทค่ะ
อ๋อ อ่าราคา พี โอ ที่สิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเอ่อที่คุยกับทางผู้บริหารเองก็ประหลาดใจกันหมดเลย
ครับผม
ค่ะ
นะครับ ไม่ได้เป็นเฉพาะในส่วนของตลาด แต่ว่าเอ่อตัวของ ไอ บี เองเนี่ยที่เป็นเอ่อ investment banking ของ lead underwrite เนี่ยอย่างตัวของกสิกรเองก็ก็บอกว่าเป็นดีลแรกที่เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับว่าเอ่อราคาเนี่ยขอแบบต่ำๆนะครับ
ทางผู้ถือหุ้นขอราคาต่ำๆหรือว่ายังไงคะ
ผมก็แปลกใจเหมือนกัน ไม่ใช่ครับผู้บริหารบอกขอเป็นราคาที่ที่ที่ price เน้นที่ราคาต่ำไปเลย คือแบบว่ากะให้ให้เต็มที่ไปเลยครับสำหรับคนที่จะเข้ามาซื้อหุ้น
เพราะ
ไอ พี โอ ของเขาไป
อื
ก็กะให้กำไรเงินเต็มที่ก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับก็ถ้าจริงๆผมมองแล้วบริษัทมันไม่ได้ต้องการเงินสดนะครับ
ม แต่
ในเชิงของตัวพื้นฐาน
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามองจากตัวของหนี้สินต่อทุนเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้เลยนะครับ แล้วก็กระแสเงินสดเนี่ยถ้าจะเอาไปลงทุนขยายกิจการอะไรต่างๆ เขาก็มีเงินสดในมือต้องประมาณสักพันห้าร้อยล้านนะก่อนประมาณก่อนเข้าตลาดนะครับ แล้วเข้าตลาดมาก็มากขึ้นไปอีก นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินสดจำนวนมากนะครับในเรื่องของการเข้าไปขยายธุรกิจที่เตรียมเอาไว้เพราะฉะนั้นราคาหุ้นในสำหรับที่ทำทำทำราคาจอง ไอ พี โอ นะครับก็เลยไม่ได้ทำให้มันสูงขึ้นมามากนักนะครับก็เอาเป็นว่าคงอยากจะให้มีกำไรกันทั่วหน้ามั้งครับก็กดราคาลงมาให้มี discount หน่อยนึง
มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ ไม่เชื่อคุณกบ
ก็ถ้าธุรกิจมันค่อนข้างค่อนข้างมีเงินสดเยอะผมว่าทำได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อครับผม
ครับ
เหมือนเหมือนปั่นเลยนะเนี่ย ตุบตุบตุบขึ้นมาเลยนะคุณกบเนาะแบบขึ้นมาแบบขาดใจกันเลย
ก็จริงๆมันจะมีกองทุนต่างประเทศนะครับ
ค่ะค่ะ
ประมาณสักช่วงสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็สนใจหุ้นตัวนี้
อ๋อค่ะ
นะครับจะอยู่ในฝั่งของสแกนดิเนเวียนแล้วก็ก็ลงทุนในฝั่งอินโดไชน่าอยู่
อ๋อ
นะครับแล้วก็มานัดคุยกันก็เขามีความสนใจหุ้นตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างสูงรวมถึงในตัวรับเหมาที่รับงานเมืองนอกด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเอ่อเอ่อตัวของ story ในหุ้นกลุ่มรับเหมางานเมืองนอกเนี่ยมันจะมีในปีหน้านะครับจริงๆเนี่ยโครงการมันน่าจะเปิดเผยประมาณสักกุมภาพันธ์แหละนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมคิดว่าตลาดคงจะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีหมดกี่กี่งานใหญ่
อืม
นะครับซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณแปดงานนะครับออสเตรเลียก็มีอยู่งานหนึ่งและที่อื่นๆอีกนะครับตรงนี้เองเนี่ยถ้ามันประกาศออกมาเมื่อไหร่แล้วบริษัทที่เข้าไป
ครับผม
bid เนี่ยถามว่าตัวศรีราชาหรือว่าจะเป็น เอส ที พี ไอ ก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ subcontract งานออกมาทำสูงเพราะว่าโดยธุรกิจพวกนี้นะครับคนที่มีความชำนาญเขาก็จะชำนาญกันเป็นส่วนๆไปเพราะว่าการสร้างโรงงานหนึ่งโรงงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงถลุงเหมืองแร่หรือว่าจะเป็นโรงงานทำพวกโรงกลั่นปิโตรเนี่ยนะครับ
ครับผม
มันจะอาศัยผู้ที่ประกอบนะครับโรงงานตรงนี้ต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดตรงนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะบอกได้ว่ามันก็ค่อนข้างปิดคนที่เคยได้งานมาก่อนเขาก็จะมั่นใจแล้วก็ให้งานต่อเนื่องไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในธุรกิจนี้นะครับที่จะมีการเปิดประมูลงานในปีหน้าหุ้นสองตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะโดดเด่นนะครับไปได้อีกนะครับ
S เอสที พี ไอ ด้วยเหรอครับ
ครับทั้งคู่เลยครับเพราะว่าเขาจะรับงาน subcontract กันคนละส่วนครับแต่ว่างานเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนกันไม่ได้แย่งงานกันนะครับ
อ๋อรับงาน
ค่ะ
แต่ว่าจะทำงานกันคนละด้านแล้วก็สุดท้ายก็ถ้าเปิด big เอ่อเปิด big project มาในต่างประเทศเนี่ยก็มีลุ้นทั้งสองคนแหละครับ
สองเจ้า <laughs> ค่ะ
ตรงนี้เอง ยังไม่ได้ลงมาในประมาณการของผมด้วยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะ
ค่ะ
bid เราเราได้งานหรือเปล่า
โอ้
นะครับแต่ถ้าได้ขึ้นมาก็ก็คงจะเป็น upside ค่อนข้างเยอะพอสมควร
โอ้หลักสามกันหมดเลยทั้ง
นะครับ
เอส ที พี ไอ แล้วก็ศรีราชาคอนสตรักชั่นนะคะ
ใช่ครับใช่ราคาราคาใกล้ๆกันเลยนะ
หลักสามสามสิบอัพ
สามสิบ
ครับเออเพิ่งสังเกตอืมครับ
อืม อืม
เอส ที พี ไอ นี่เราเข้ามาซื้อตอนนี้ได้ไหมครับ
ก็ก็คิดว่าเหมือนกันกับศรีราชาแหละครับคือขึ้นมาแต่อาจจะร้อนแรงไม่เท่า
อืม
ครับผม
นะครับเพราะว่าถ้าพูดกันถึงความสดของหุ้นเนี่ยต้องยอมรับว่า เอส ที พี ไอ เนี่ยคนติดกันเยอะ
คนติดกันเยอะค่ะ
นะครับ ติดกันตั้งแต่สามสิบห้าบาทสามสิบเจ็ด สี่สิบบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นมาเนี่ยทุก step ก็อาจจะมีแรงขายกดดันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อครับผม
นะครับแต่ว่าตัวของศรีราชาผมว่ามันสดกว่า
ยังไม่ติดกัน
ใช่คือขึ้นมาทุกคนเนี่ยมีกำไรแล้วผมก็อย่างที่คุณม่อนเอ่อบอกว่าหุ้นตัวไหนนี่พูดแล้วหัวเราะนี่ขึ้นทุกตัว
อืม
ผมอยากได้ยินเสียงคุณม่อนหัวเราะอีก
ค่ะ ก็เออโอเคอันแนะนำหุ้นตัวไหนคะคุณวิกิจคะอ่ามาเลย วัดกันตรงนี้เลย
อ้าวมาเลย
<laughs> ค่ะ
ครับผมก็จริงๆตลาดโดยรวมๆผมว่ามัน
ค่ะ
มันมันค่อนข้างที่จะอึดอัดเลยนะครับ
อืม
ถ้าดูกันแล้วในอินเด็กซ์เนี่ยมันแทบแทบไม่ไปไหนเลยแต่ว่าหุ้นบางตัวก็วิ่งสวนขึ้นมาได้นะครับอย่างวันนี้อย่างที่อาทิตย์ที่แล้วผมเชียร์รู้สึกจะมีไทยคมตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ราคาก็ถือว่า
ครับผม
outperform ตลาดดีนะครับแล้วก็ขึ้นมากันในกลุ่ม ไอ ซี ที เกือบทั้งหมด
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าผมมองตลาดแบบนี้ก็คือแกว่งออกข้างๆหรือว่าลงก็ไม่ลึกนะครับขึ้นก็ได้ไม่ไกลเนี่ยกลุ่มที่น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเล็กตัวกลางเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วผมก็อยากจะกลับมาแนะนำสำหรับตัวของส.ขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวหุ้นนะครับที่เป็นตัวขนาดกลางแล้วก็เล็กหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยลงมานะครับรับรู้ผลการดำเนินงานที่อาจจะดูแล้วเนี่ยแย่กว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์ไป นะครับผมก็คิดว่าถ้าราคาเริ่มยืนได้เนี่ยภายในสองสัปดาห์ นะครับแนวรับไม่หลุดจากบริเวณแปดสิบบาทราคาหุ้นมีโอกาสทะยานกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นหลักเนี่ยก็คงจะมาจากในเรื่องของตัว ผลการดำเนินงานนะครับสำหรับในภาพของทั้งปีที่ค่อนข้างไปได้ค่อนข้างดีอย่างที่ผมมองนะครับก็คือในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็กำไรอย่างมากก็แค่ห้าสิบกว่าล้านเท่านั้นเองแต่ว่ามาในปีนี้แล้วก็ปีโน้นเนี่ยนะครับกำไรมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นระดับเลขสามหลักเป็นร้อยกว่าล้านขึ้นไปต่อปีเพราะฉะนั้นแนวโน้มของตัวธุรกิจมันก็จะจะไปได้สวยนะครับจากนี้ไปแล้วก็
ครับผม
เชื่อว่าในเรื่องของตัวราคาหุ้น นะครับที่มีการปรับฐานลงมาแล้วเนี่ยลดความร้อนแรงลงไปนะครับเริ่มมีภาวะที่เรียกว่า oversold นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ภายในช่วงสองสัปดาห์ครับ
ค่ะราคา
อ๋อครับ ราคาเป้าหมายที่ไหนดีครับ
ราคา target price ที่มองนะครับในเชิงของตัวพื้นฐานเอ่อ valuation อยู่ที่หนึ่งร้อยกับอีกสี่บาทนะครับสำหรับในเรื่องของตัว
โอ้
target price แนวต้านนะครับทางเทคนิคนะครับแน่นอนว่าเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับเป็นแนวต้านสำคัญแล้วก็ถ้าเบรกผ่านขึ้นไปได้ผมมองแนวต้านถัดไปที่เก้าสิบห้าครับสำหรับตัวของส.ขอนแก่น
ครับผม
แนวรับแล้วคะ ตอนนี้ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า ค่ะ
ก็ถ้าไม่หลุดแปดสิบบาทสะสมไปเรื่อยๆครับ
อืม
รับ แปดสิบ บาท โอเค
ครับ
ค่ะ
คุณวิกิตเดี๋ยวมาทวนหุ้นที่เคยให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีตัวเคคากับปตท
ค่ะค่ะ
Global นี่ถ้าจะ cut loss ไปแล้ว
อืม
แล้วก็ยังเหลือตัวไทยคมกับสีไทยอะครับ
ครับ จริงๆก็ ครับ
ยังไปต่อได้ไหมฮะ พวกนี้
ไปต่อได้ครับไปต่อได้
ถึงเป้าหมดแล้วนะครับ
ครับก็จริงๆก็ยังน่าจะเอ่อ let let profit run ไปได้อีกสักระยะหนึ่งครับสำหรับไทยคมแล้วก็ตัวของสีไทย
ค่ะ ค่ะ
ไปทำขายที่ไหนดีครับ
ครับ
ทั้งสองตัวเนี้ครับ
โอเคแนวต้านไทยคมนะครับ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ผมมองน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสิบแปดบาทนะครับแล้วก็สิบแปดบาทห้าสิบนะครับแถวๆนั้นก็เอ่อ take profit ออกมาระยะสั้นเล่นรอบสั้นก็ได้ครับแล้วอ่อนตัวลงมาค่อยมาหาจังหวะซื้อใหม่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนสีไทยนะครับแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบบาท
สีไทยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับสีไทยยี่สิบบาทนะครับก็เอ่อถ้าจะเป็นไปได้คิดว่าราคาหุ้นที่มีการขยับขึ้นมาในวันนี้
อืม ค่ะ
สิบเก้าจุดสี่
ค่ะ
นะครับมันมันยังไม่สุดนะครับยังเล่นไป
ใช่
อืมครับผม
ได้ต่อเพราะฉะนั้นก็คงจะเก็งกำไรกันไปต่อได้ที่จริงเนี่ยตัวสีไทยมันคงจะเป็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีของตัวฝาขวดเป๊ปซี่เนี่ยที่ก่อนหน้าเนี่ยนะครับออเดอร์ของเป๊ปซี่ก็จะให้เสริมสุขทำแต่พอเป๊ปซี่เนี่ยแยกทางกับเสริมสุขนะครับคนที่ได้ประโยชน์ไปก็คงจะเป็นในตัวของสีไทยที่ได้รับออเดอร์ฝาขวดตรงนี้ในส่วนเพชรไอ้ขวดเพชรไปนะครับ
เป๊ปซี่
อืม
ก็น่าจะเป็นหุ้นที่มีข่าวอยู่ในช่วงนี้ด้วยหนุนราคาหุ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นเด่นครับสำหรับเรื่องของการน่าจะได้
ค่ะ
profit run ไปได้อยู่
ค่ะ
โอเคครับผม
อืม ค่ะตัวเดียวเหรอคะวันนี้
มันอีกตัวหนึ่งยังไม่เข้าตลาดนะครับเป็นหุ้นจองแต่ว่าผมอยากให้ไปจองกัน
ไม่ เดาได้เอามาเอามาหุ้นตัวไหน
ฮอตพอต
ที่
อ่าฮอตพอต
ว้ายฮอตพอตคือว่าทีวีไดเรกแน่เลย
ไม่ใช่ครับทีวีเด็ก
อ๋อฮอตพอตฮอตพอตเขาเขาเขาเปิดให้จองหรือยังคะ
ยังครับยังยังแล้วก็
ของบุญหลวงทำหรือใครทำคะ
บัวหลวงทำครับแต่ว่าผมพูดได้วันนี้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็พูดไม่ได้
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
แบล็คเอาท์พีเรียดละ
เออเออพูดมาเลยค่ะฮอตพอตมันจะเท่าไหร่ยังไงคะเอามามาเจอกันวันนี้ละ
ผมว่าถ้าถ้าราคาจองออกมาสามสามบาทนะผมแนะนำให้จองครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ
ค่ะเพราะ
น่าจะมี discount ให้นะครับประเด็นหลักก็คงจะมาจากตัวของแนวโน้มธุรกิจเขานะครับที่
ค่ะ
ผมดูแล้วว่าน่าจะน่าจะไปได้สวยในเรื่องของการเปิดสาขาอะไรต่างๆนะครับขณะที่ตัวของกำไรเมื่อหักค่าเสื่อมแล้วเนี่ยนะครับเอ่อมันจะดูแล้วมันมันมันไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าถ้ารวมไอ้ตัวของค่าเสื่อมซึ่งซึ่งเป็น
ค่ะ
item non-cash เข้ามาเนี่ยถือว่ามีตัวของกำไรที่ดีพอสมควรนะครับแล้วก็เชื่อว่าในเรื่องของตัวแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจประเภทแบบนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับมันจะมีกำไรบรรทัดสุดท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับต้นทุนที่ลงไปเป็น
ค่ะ ค่ะ
fixed cost เนี่ยมันมันไม่มีการเพิ่มขึ้นละนะครับกำไรมันก็จะขยายตัวโตสูงมากเหมือน
ค่ะ
เอ็ม เค นะครับที่เราจะเห็นว่าธุรกิจพอมัน mature แล้วเนี่ยนะครับเก็บเงินสดเข้ากระเป๋ากันปีหนึ่งเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด พันล้านบาทนะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นหุ้นที่มีไซส์ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับของตัวจำนวนหุ้นแต่ว่าจำนวนของตัวสาขาแล้วก็แนวโน้มห้าปีข้างหน้าผมมองไปยาวหน่อยสำหรับท่านนะครับคิดว่าคงไม่แพ้ เอ็ม เค นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวแนวโน้มธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับที่เป็นจุดเด่นก็คงจะเป็นในธุรกิจที่เป็นบุฟเฟ่หลักๆนะครับแล้วก็ มันจะบริหารต้นทุนได้ง่ายกว่าในบริษัทที่มันทำธุรกิจเป็น à la carte à la carte ก็คือพวกอาหารตามสั่งเพราะว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยเวลาหมูแพงเนี่ยคุณก็เฉลี่ยไก่เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ลูกค้าก็ไม่รู้นะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นอันที่หนึ่งแล้วก็การเสิร์ฟอาหารบนบาร์เนี่ยแล้วให้คนเดินไปตักเองก็ไม่จำเป็นต้องใช้พนักงานเยอะนะครับก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมมองแล้วก็การเข้าไปซื้อธุรกิจไดโดมอนเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยในธุรกิจของฮอตพอตเองก็จะมีสาขาที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวของไดโดมอนของตัวไดโดมอนด้วยเข้ามา
ค่ะ
ตรงไดโดมอนเนี่ยซื้อมาค่อนข้างค่อนข้างคุ้มนะครับในมุมมองที่ผมมองเพราะว่าหนึ่งคุณได้สัญญาเช่าในราคาเมื่อสิบปีก่อนมาและสัญญาเช่าพื้นที่ก็เหลือต้องประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ ปีนะครับแล้วก็ธุรกิจของไดโดมอนถ้ามีการ rebrand renovate ขึ้นมาได้และสำเร็จจริงเนี่ยก็น่าจะ add ในเรื่องของ Gross Profit Margin ให้เพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ณตรงนี้เองผมเอาเป็นว่าเอ่อแค่แค่แค่ Gross Profit Margin ปัจจุบันที่ผมมองเนี่ย ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
น่าจะ maintain ได้นะครับแล้วก็ถ้าตัวของ ไดโดมอน ที่ contribute เข้ามาเนี่ยก็น่าจะทำให้ Gross Margin มันดีขึ้นไปอีกแต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้รวม
ค่ะ
synergy ที่มาจากกรณีที่ซื้อตัวของธุรกิจไดโดมอนเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจครับในเชิงของตัวมี growth ค่อนข้างน่าสนใจครับ
ดิฉันไม่กล้าหัวเราะเสียงดังออกมาเดี๋ยวคุณวิกิจแซวด้วย แต่อ้าปากอยู่แล้วนะคะ
<laughs> ครับ
ราคาที่ที่แนะนำที่เขาจะจองกันคือ สามสิบสาม บาทใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้ครับผมยังไม่รู้เลย
อ๋อ
ครับผมแต่แต่ผมรู้ว่าถ้าจองต่ำกว่าสามบาทแนะนำแนะนำจอง
อ๋อสามบาทอืมอืม
สามบาทครับผม
ถ้าต่ำกว่าสามบาทแนะนำจอง
ถ้าต่ำ แนะนำจองนะคะ ถ้าต่ำกว่าสามบาท
ครับ
แล้วตัวนี้จะเปิดจองเมื่อไหร่ล่ะครับ
ครับ
วันพรุ่งนี้
น่าจะน่าจะต้นเดือนกันยายนนะครับตัวนี้ถ้ามองกันเชิงของ พี อี นะครับ
ค่ะ
เอ่อ อี พี เอส ของปีหน้าที่ผมทำเอาไว้ประมาณสักยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดสตางค์เนี่ย พี อี เอาเอาเป็นว่าแค่สิบ สิบห้าเท่าแล้วกันนะครับเท่ากับตัวของเอ่อกลุ่มฟู้ดด้วยกันหรือว่าใกล้กับดัชนี เอ็ม เอ ไอ ก็ได้นะครับ target price ที่มองก็จะอยู่ประมาณสามบาทแปดสิบนะครับ
อืมครับผม
ครับก็ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจทำ ไอ พี โอ ตัวนี้
ของของบัวหลวงเป็นคนทำใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับผมผมเองแหละ
เอาละถ้าถ้า เอาผมเองมีหน้าคุณวิกิจขายซะหยดย้อยขนาดนี้รู้อีกนะว่าเป็นยังไงไปเสิร์ฟบนบาร์ไปอะไรแกรู้หมดเลยธุรกิจฮอตพอต
ผมเป็นคนเขียนเองแหละ ครับ ใช่ใช่เพราะว่า ใช่เพราะเราเข้ามาทำเองแล้วเราก็ก็คงจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่า
ค่ะ อืม
ตัวของการเมนเทนกำไรน่าจะทำได้ตามเป้าหมายที่มอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ทำให้มันดีกันแล้วกัน อย่าแพ้บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะ ที่ทำศรีราชาคอนสตรัคชั่นซักขนาดนี้ บัวหลวงห้ามแพ้กสิกร
อืมศรีราชาผมก็เขียนเองแหละ
ได้ได้ราคาต่ำกว่าสามบาทก็ได้นำจองนะคะ ทางในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นเองนะคะ
ครับแนะนำอย่างนี้ดีกว่า
คุณวิจิตรวิกิจคะ
ครับตลาด
ก็น่าจะไซด์เวย์ยังไงคะ
ก็ ก็คงจะใช้เวไปสักหนึ่งแต่ผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดก็จะปรับลงในที่สุด นะครับ
ปรับลงนะคะ โอเค
อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะปรับลงในที่สุดเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ตลาดเหมือนจะมั่นใจเยอะ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วเนี่ยหุ้นขึ้นมาแล้วรับ X ฟรีกันเกือบหมดเลย
อ่า
นะ
อืม
ราคาไม่ลงกัน
ครับก็น่าใช่ราคาไม่ลงเพราะฉะนั้นแนวโน้มอย่างเงี้ยนะครับในในหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยตลาดจะยังไม่ได้ลงแรงหรอกนะครับแต่ว่า
ค่ะ
upside เนี่ยจะถูก limit ไปเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเป็นการลงทุนในในในช่วงนี้ผมแนะนำเป็นหุ้นตัวกลางตัวเล็กน่าจะดูแล้วโดดเด่นกว่า
ค่ะอืม
นะครับปัจจัยที่ต้องตามกันจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าน่าจะอยู่ในช่วงกันยายนเนี่ยเป็นเรื่องไฮไลท์เลยล่ะ นะครับก็คือในเรื่องของตัวสเปนเนี่ยอาจจะมีการถูกลดอันดับเครดิตเรตติ้งลงมาอีกแล้วถ้ามันต่ำกว่า
ว้าว
ตัวของ investment grade เรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกนำมาขายหุ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เฟดเองในการประชุม สิบสอง สิบสาม กันยายนผมมองว่าจะไม่มีในเรื่องของตัว คิว อี รอบใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดนะครับลดความคาดหวังลงมากันหมดแล้วนะครับอย่าง Morgan Stanley เองก็มองว่าโอกาสเกิด คิว อี มันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าจะมีในเดือนกันยานะเพราะฉะนั้นตลาดมีโอกาสผิดหวังครับที่มีการเก็งกำไรกันมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เรื่องของตัวหนี้ยุโรปเนี่ยดูเหมือนจะเงียบๆไปแต่จริงๆยังไม่จบหรอกแล้วก็ในส่วนของตัวสเปนเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่จุดประกายนะครับในตลาดเป็นด้านลบนะครับทำให้ตลาดอาจจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้ในภาพของตัวเดือนกันยายนนะครับนี่ก็ติงๆเอาไว้แล้วก็หลัง
ค่ะ ค่ะ
เอ็กซ์ ดี ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่หุ้นที่ไม่มี catalyst อะไรใหม่ๆมักจะถูกยืมมา short ได้อย่าลืมนะครับ
อืมครับผม
ค่ะ ก็ครบใช่ไหมคะในประเด็นข่าวสารตรงนี้ ค่ะสำหรับท่านที่ฟังข้อมูลของคุณวิกิจไม่ทันนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศรีราชาคอนสตรักชั่นหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถไปฟังรายการย้อนหลังได้
ได้ครับผม
ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม นิวส์ฟัน ดอท คอม นะคะ เพราะตอนนี้มันแรงเหลือเกินสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ คุณวิกิจคะ
ครับครับ
<laughs> ขอให้หุ้นสอค่อนแก่นของคุณวิกิจนี้ได้ตามเป้านะ ตัวนี้ไม่หัวเราะเพราะทำได้อยู่แล้ว
<laughs> ครับผม
ค่ะค่ะ
ผมรอแทนครับ
<laughs> คุณวิกิจหัวเราะแทนได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ